สิ่งที่พ่อแม่ควรรู้เวลาที่ลูกพาเพื่อนมาที่บ้านค่ะ โดยเฉพาะในช่วงของลูกวัยรุ่นนะคะ ว่าเมื่อวานนี้ลูกได้พาเพื่อนมาที่บ้านค่ะ เขาก็มีการโทรมาบอกก่อนแล้วเนาะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาเปลี่ยนผ้าที่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปทานอาหารกันข้างนอกเนาะ เราก็รู้สึกดีใจเป็นอันดับแรกเลยว่าโอ้ดีจัง ลูกพาเพื่อนมาที่บ้านเราจะได้รู้จักเพื่อนลูกด้วยเนาะ แล้วก็อย่างน้อยที่บ้านเป็นที่ที่เขาพาเพื่อนมาได้แสดงว่าที่บ้านมันก็น่าจะโอเคอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าตอนเช้ามาลูกก็บอกว่าแม่เมื่อวานเนี้ยแม่ไปพูดอะไรกับเพื่อน มันทำให้เพื่อนรู้สึกอึดอัด มันทำให้เพื่อนรู้สึกถูกคุกคามนะคะ บางคนก็เข้าใจแต่บางคนก็ไม่เข้าใจ มันทำให้เรารู้สึกอึ้งเหมือนกันนะว่าโอ้แม่เจ้า เราคิดว่าเราเนี่ยเข้าใจจิตวิทยาในการดูแลลูกแล้วนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เกิดความผิดพลาดโดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกันค่ะ แต่ขอบคุณลูกชายนะคะ ที่มาเตือนสติแล้วก็มาบอกให้แม่รู้ค่ะ ว่าสิ่งที่แม่ทำไปสิ่งที่แม่พูดไปในบางครั้งเนี่ยมันยังไม่โอเคค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันว่า ถ้าหากว่าเพื่อนลูกมาที่บ้านเนี่ยเราควรจะต้องประพฤติปฏิบัติตัวยังไงค่ะ ข้อที่1ก็คือ ถ้าหากว่าเพื่อนลูกมาที่บ้าน เราก็จะต้องยึดว่าเพื่อนลูกก็เหมือนลูกเรา เราจะต้องดูแล take care แต่บางครั้งเนี่ยลูกเราเราดุได้นะ แต่ว่าเพื่อนลูกเราดุไม่ได้ เราซักไซ้ไล่เลียงมากไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องคอยดูเขาอยู่ห่างๆค่ะ ปล่อยให้เขามีพื้นที่ส่วนตัวของเขา เขาจะเข้าไปทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็คอยดูอยู่ห่างๆ และข้อที่2คือคอย support เขาค่ะ เขาอยากจะได้อะไร อยากจะได้น้ำ อยากจะได้อาหาร เครื่องดื่มอะไร เราก็คอย support เขา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แค่กรุบกริบกรุบกริบนะคะ อย่าไปซักไซ้เขาเยอะว่า วางแผนชีวิตไว้ว่ายังไงม.5 แล้วจะเรียนอะไรต่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยเด็กก็อาจจะรู้สึกถูกคุกคามแล้วก็รู้สึกอึดอัดได้นะคะ แต่สำหรับบางคนเขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไร ทีนี้ในส่วนต่อมาก็คืออาจจะเสนอความช่วยเหลือค่ะ ว่าจะให้แม่ไปส่งไหมเนาะ แล้วจะกลับเมื่อไหร่แม่ไปรับหรือเปล่านะ มีเงินที่จะไปทานอาหารแล้วหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ เราก็คอยดูเขาอยู่ห่างๆ ก็เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนของเขาอย่างเต็มที่ ถ้าดูแล้วว่ามันไม่น่าจะมีอันตรายอะไรนะคะ เราก็สามารถที่จะปล่อยเขาไปได้ ก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆ แล้วก็บอกลูกนะคะ ว่าแม่ยินดีที่จะให้เพื่อนแล้วก็ลูกเนี่ยมาทำกิจกรรมที่บ้านของเรา และมีอะไรก็ให้แม่ support ได้แม่ก็จะพยายาม support เป็นเพื่อนเขานะคะ คอยให้การดูแลเขา แล้วก็ support เขาทำให้บ้านเนี่ยเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับเขาแล้วก็เพื่อนๆค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ